สวัสดีค่ะ ไผ่เลี้ยงหวานสุพรรณค่ะ สังเกตว่าไผ่ตัวนี้จะมี ลักษณะลำต้นนะคะที่ตรงแล้วก็ มีความเรียบลื่นนะคะของผิว ของเนื้อไม้ หลายท่านนิยมปลูกเพราะว่า กินหน่อได้นะคะ สามารถเก็บหน่อได้เร็ว แล้วก็ใช้งานจากลำต้นของเขาได้ ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะพบเจออยู่ตาม หัวไร่ปลายนานะคะ ตาม ที่นาของชาวบ้านชอบนำไปปลูกตามข้างบ่อหรือว่าปลูก ตามแนวเขตแดนนะคะสำหรับไผ่ตัวนี้ ถือว่าน่าสนใจนะคะในเรื่องของ การปลูก ใช้งานได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะปลูกทำแนวเขตแดนนะคะ เราก็ยังสามารถเก็บหน่อของเขาได้ หรือว่าจะปลูกเพื่อ ทำร่มเงานะคะ อยู่ใกล้ๆกับเถียงนาแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ปลูกให้เป็นทรงอุโมงค์หรือทรงพุ่มนะคะ ตามถนน หรือว่าตามแนวทางเดิน เมื่อยอดเขาสูงขึ้นไปนะคะ เขาจะมีความโค้งเข้ามา ถ้าเราปลูกสองแถวซ้ายขวานะคะ ก็จะโค้งรับหากัน ก็จะเป็นร่มให้เราได้เลย ประดับสวยงามได้นะคะ เพราะว่าไผ่ตัวนี้เป็นไผ่ที่ไม่มีหนาม สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาไผ่เพื่อไปปลูกตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจปลูกในที่ที่จำกัดพื้นที่ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาแทงหน่อออกมาเราไม่อยากให้ไผ่มี จำนวนเยอะนะคะ เราก็หักหน่อออก แต่ว่าถ้าเรายิ่งหักหน่อออกนะคะ ก็จะยิ่งได้หน่อของไผ่เยอะเพิ่มมากขึ้น ไผ่เลี้ยงหวานสุพรรณสวนธนภัทรสกลนครค่ะ